เจนนี่ สวนกลับดราม่า ยิว รับสมัครเลขาเงินเดือน ห้าหมื่น ดราม่าร้อนฉ่าบนโลกโซเชียลเมื่อ ยิวฉัตรมงคล สามีของ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ประกาศรับสมัครเลขาด้วยเงินเดือนเริ่มต้น ห้าหมื่น บาท พร้อมสวัสดิการกินฟรีอยู่ฟรีในกรุงเทพทว่ากลับถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงขั้นมีข้อความในทำนองว่าอาจจะต้องทำมากกว่าหน้าที่เลขา ประเด็นที่หนึ่ง เงินเดือน ห้าหมื่น กับหน้าที่เลขา ชาวเน็ตจำนวนมากตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของเงินเดือน ห้าหมื่น บาทกับหน้าที่เลขา โดยมองว่าเงินเดือนระดับนี้ควรจะมีหน้าที่มากกว่าแค่เลขา บางคนถึงกับวิเคราะห์ว่า ยิว อาจจะใช้คอนเซปต์นี้เพื่อเรียกกระแส มุมมองของชาวเน็ต ยิว อาจจะต้องการสร้างกระแสเพื่อโปรโมทธุรกิจ ยิว อาจจะต้องการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆเพื่อดึงดูดผู้ชม ยิว อาจจะใช้เงินเดือนสูงเป็นข้ออ้างในการใช้แรงงาน เจนนี่ได้ออกมาชี้แจงว่าเงินเดือน ห้าหมื่น บาท ไม่ได้สูงเกินไปสำหรับตำแหน่ง เลขา เนื่องจากเลขาของเธอเองก็ได้รับเงินเดือน สี่หมื่น บาท พร้อมค่าคอมมิชชั่นที่สูงถึงแสนบาทต่อเดือน ประเด็นที่สอง ยิว รับสมัครทั้งผู้ชายและ แอล จี บี ที คิว ยิว ระบุในประกาศรับสมัครว่าเปิดรับทั้งผู้ชายและ แอล จี บี ที คิว ซึ่งเจนนี่ได้ออกมาชี้แจงว่า ยิว มีความรอบคอบในการเลือกเปิดรับทุกเพศสภาพเพื่อป้องกันดราม่าในอนาคต มุมมองของชาวเน็ต ยิว อาจจะต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเอง ยิว อาจจะต้องการสร้างความหลากหลายในทีมงาน ยิว อาจจะต้องการดึงดูดคนที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเพศใด สรุป ดราม่าเรื่องการรับสมัครเลขาของยิว นี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างในมุมมองของคนในสังคม ทั้งในเรื่องของเงินเดือนและการเลือกเพศสภาพอย่างไรก็ตาม เจนนี่ ได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนและยืนยันว่าเงินเดือนที่ยิว เสนอไม่ได้สูงเกินไปและการเปิดรับทุกเพศสภาพเป็นการแสดงถึงความเท่าเทียม